ลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดของโลก มีพื้นที่คิดเป็น1 ใน 3ของผืนแผ่นดินโลก ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ ทวีปเอเชียมีภูมิประเทศหลายลักษณะ แบ่งออกเป็น 5 เขตดังนี้ 1. เขตเทือกเขาสูง 2. เขตที่ราบสูง 3. เขตทะเลทรายและกึ่งทะเลทราย 4. เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ 5. หมู่เกาะและเกาะ ลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียแบ่งเป็น 10 เขต ดังนี้ 1. ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น 2. ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน 3. ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนหรือทุ่งหญ้าสวรรณา 4. ภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตร้อน และภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเขตร้อน 5. ภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตอบอุ่น และภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเขตอบอุ่น 6. ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน 7. ภูมิอากาศแบบกึ่งชื้นเขตร้อน 8. ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น 9. ภูมิอากาศแบบหนาวภาคพื้นทวีป 10. ภูมิอากาศแบบที่สูงหรือแบบภูเขา ทรัพยากรดิน ทวีปเอเชียมีดินหลายชนิดแตกต่างกัน ตามลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศดังนี้ 1. ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ 2. ดินในเขตอากาศร้อนชื้นและเขตอบอุ่นชื้น 3. ดินในเขตทะเลทราย 4. ดินในเขตภูเขาไฟ ทรัพยากรแหล่งน้ำ ทวีปเอเชียมีแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวนมาก กำเนิดจากเทือกเขาและที่ราบสูง ได้แก่ แม่น้ำโขง แม่น้ำหวางเหอ แม่น้ำฉางเจียง แม่น้ำคงคา แม่น้ำสินธุ ทรัพยากรแร่ธาตุและพลังงาน ทวีปเอเชียอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่หลายชนิดและจำนวนมาก แร่ที่สำคัญได้แก่ 1. ถ่านหิน 2. น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ 3. เหล็ก 4. ดีบุก 5. ทองแดง ทรัพยากรป่าไม้ ทวีปเอเชียมีแหล่งป่าไม้ที่สำคัญ ได้แก่ ป่าไม้ในเขตอากาศหนาวเย็นในบริเวณทางเหนือของทวีป เป็นป่าสนในเขตหนาว ส่วนใหญ่อยู่ในเขตประเทศรัสเซีย เรียกว่าเขตป่าไทก้า